สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับนักศึกษานะคะ เข้าสู่ Classroom ออนไลน์ของวิชา Pneumatic และ Hydraulic เบื้องต้น วันนี้อาจารย์มีโปรแกรมมานำเสนอนะคะ ชื่อว่าโปรแกรม Festo FluidSim นะคะ ใช้สำหรับ Simulate หรือว่าจำลองการทำงานของกระบอกสูบ นักศึกษาคนไหนเนี่ยที่มีโน้ตบุ๊ก มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาใช้ได้ฟรีเลย ส่วนลิงก์ที่จะดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าการวิธีการดาวน์โหลดทำยังไง แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้ยังไงใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถจำลองวงจรได้ตั้งแต่ขั้นระดับ basic จนถึง advanced เลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ พอนักศึกษานะคะ คลิกลิงก์ที่อาจารย์ได้แนบไปข้างล่างเมื่อกี้นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ จะไปโผล่ใน Google Drive นะ จะมีอยู่ สอง ไฟล์ อันแรกจะเป็นของ Hydraulic อันที่ สอง ก็จะเป็นของ Pneumatic นะคะ เรามาเลือกที่เป็น Pneumatic นะ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไป ขึ้นหน้านี้มาเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ รอให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จตรงนี้ อ่ะ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา This พี ซี นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด ไฟล์ที่ได้จะขึ้นเป็นไฟล์ zip มาตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Festo FluidSim Pneumatic นะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรมได้เนี่ย เราต้องทำการติดตั้งมันก่อน ก็คือเราต้องแตกไฟล์ก่อนนะคะ คลิกขวาเลือก Extract to Festo FluidSim Pneumatic ตรงนี้ ตัวที่ สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นไฟล์นี้มาอยู่ข้างๆกันนั่นแหละนะ ไฟล์ที่ได้นะคะจะเป็น demo นะคะ ไฟล์ demo ก็คือสามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลย จะไม่ยุ่งยากนะคะ คลิกเข้าไป กด next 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 แล้วก็รอจนกระทั่งโหลดอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วกด finish ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การติดตั้งโปรแกรม หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นกันก่อนนะคะ มาที่ Start แล้วก็ดูโปรแกรมของเรา Windows บาง Windows เนี่ยจะขึ้นโปรแกรมให้ตรงนี้เลย แต่ถ้าบางตัวมันไม่ขึ้นนักศึกษาก็ไป search หานะคะ FluidSim หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราเปิดหน้ากระดาษของเรามาก่อน พื้นที่ที่เราจะทำการวางอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ พวกสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเราไปลากเราไปเอามาได้จากฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะมี Pneumatic Electrical Control Digital หรือว่าจะเป็นพวก port ต่างๆ สามารถไปดึงมาใช้ได้หมดเลย จะสังเกตได้ว่าโปรแกรมนี้เนี่ยไม่ใช่สามารถซิมได้แค่ Pneumatic เท่านั้นนะคะ พวกไฟฟ้า control หรือแม้แต่ข้างดิจิตอลอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เราเรียน Pneumatic ใช่ไหมคะ เราก็ไปดู Pneumatic มีอะไรบ้างนะ มี Supply Actuator มีวาล์วมีวาล์วแบบกรุ๊ปนะคะ สมมติเราจะใช้แหล่งจ่ายก่อน Supply ก็คือแหล่งจ่ายใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดึงออกมา ต้องการที่จะมันเล็กไปไหม เล็กไป แล้วก็ทำการขยายให้มันใหญ่ขึ้นโดยการกดตรงนี้นะคะ fit to window นะ ถ้ามันใหญ่เกินไปก็กดให้มันเล็กลงแบบนี้นะคะ สามารถขยับเคลื่อนย้ายได้ด้วยการเอาเมาส์ไปชี้ แล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็ดึงมันไปดึงมันมาได้ แล้วถ้าเราไม่ได้ต้องการให้มันอยู่ในทิศทางนี้ เราต้องการกลับให้มันอยู่ในแนวนอน เราก็มาคลิกนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ rotate หมุนได้ มันก็จะหมุนได้ตามที่เราต้องการ ใช้อะไรอีก ใช้ Air Service Unit ดึงออกมา มันใหญ่เกินไปไหม ใหญ่เกินไปก็ย่อให้มันเล็กลงนะคะ มันจะได้พอดีนะมีแหล่งจ่าย มีชุดปรับปรุงคุณภาพลม แล้วควรจะมีอะไรอีก มีวาล์ว ต้องการที่จะเลือกใช้วาล์วเราก็มาตรงวาล์วนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายมาก พวกนี้ก็จะเป็นพวกสองทับสองหรือสามทับ N อะไรพวกนี้นะคะ เราไม่ต้องการใช้อันนี้ เราก็มาที่ Frequent Mechanical นักศึกษาก็สามารถที่จะกดดูเลือกดูได้ เพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากจริงๆนะคะ มีแทบจะครบทุกชนิดเลยก็ว่าได้ พวกโซลีนอยอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ สมมุติเราเลือกวาล์วมาตัวหนึ่งเอาเป็น อืม อ่ะ สามทับสอง ทำงานด้วยลมกับด้วยสปริง ตัวนี้ ลากออกมา เหลือสุดท้ายกระบอกสูบใช่ไหมคะ กระบอกสูบไปดูที่ actuator ตรงนี้นะคะ กดตรงเครื่องหมายบวก ถ้าเราต้องการที่จะเก็บเหมือนลิ้นชักอะค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเก็บเราก็กดให้มันเป็นบวกแบบนี้ ถ้าเราต้องการให้มันเปิดออกก็กดให้มันเป็นลบนะคะ ตรงฟังก์ชัน actuator ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระบอกสูบให้เราเลือกเยอะ พวก vacuum พวก air motor อะไรเงี้ยก็มี แต่เรายังไม่ได้ใช้ เราก็ดูตรงกระบอกสูบ กระบอกสูบทางเดียวก็คือจะมีสปริงใช่ไหมคะ เป็น single acting cylinder นะคะ ถ้าต้องการใช้กระบอกสูบสองทางก็ double acting cylinder ตรงนี้ลากออกมา ต้องการใช้ตัวไหนก็ดึงตัวนั้นออกมานะคะ ทีนี้พอได้อุปกรณ์ครบแล้ว สมมุติใช้กระบอกสูบหนึ่งทาง ก็ทำการดึงสาย การต่อสายก็คือดึงจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ไปวางอีกจุดหนึ่งที่เราต้องการจะวางนะคะ แบบนี้ ค่ะหลังจากที่นักศึกษานะคะได้เรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานจริงกับใบงานกันบ้างนะคะ ตัวอย่างใบงานเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างขวามือนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลย อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะคะ ดึงอุปกรณ์ออกมาก่อน ก็คือจุดต่อลมหรือว่าเราต่อลมออกมาจากถังลมเลย แล้วก็ดึงแหล่งจ่ายออกมาเลยนะคะ กลับให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการแหล่งจ่ายแล้วก็ Air Service Unit ใช่ไหมคะ ดึงออกมา แล้วก็มีวาล์วสามทับสองแบบปุ่มกดกับด้วยสปริง มาดูที่วาล์วนะคะสามทับสองเนี่ยจะอยู่ใน Frequent Use Way Valve ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Mechanical Operate นะคะ อันแรกเลย ถ้าดูไม่ชัด เราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นชื่อมา อย่างอันนี้ก็จะเป็นสามทับสอง Way Valve with Push Button ตัวนี้แหละดึงออกมา แล้วก็สุดท้ายก็คือกระบอกสูบ กระบอกสูบนะคะ เรามาดูที่ actuator ตรงนี้นะคะ คลิกลงมา กระบอกสูบทางเดียว สัญลักษณ์ของกระบอกกระบอกสูบทางเดียวก็คือจะมีสปริงนะคะ หรือว่า single acting cylinder ตรงนี้ดึงออกมาอ่ะพอเราได้อุปกรณ์ครบแล้วทำการต่อสายวิธีการต่อสายเมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วก็คือดึงจากจุดมาจุดได้เลยนะคะปึ๊บช่วงที่เราลากมาเนี่ยเราต้องคลิกค้างไว้ด้วยนะคะ ไม่ใช่กดตรงนี้แล้วก็มาปล่อยตรงนี้มันก็ไม่ได้นะ เราต้องคลิกค้างอย่างนี้อ่ะเรียบร้อย พอวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการ simulate ดูวิธีการทำงานของกระบอกสูบนะคะ มากดที่ start จะขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีฟ้าแสดงทิศทางลมไหนลองกดตรงปุ่มกดซิกระบอกสูบก็จะเคลื่อนที่ออกนะคะ ตามหลักการทำงานเลยก็คือทำงานด้วยปุ่มกดกดปุ๊บกระบอกสูบเคลื่อนที่ออก พอปล่อยปุ๊บกระบอกสูบกลับเคลื่อนที่เข้าเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะสอนเบื้องต้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีใบงานนะคะ ที่จะมา simulate ให้นักเรียนดูการทำงานของกระบอกสูบนะคะ ว่าเราใช้วาล์วบังคับทิศทางลมที่เปลี่ยนไปเนี่ยลักษณะการทำงานของกระบอกสูบก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยไหมหรือว่ามีการทำงานที่หน่วงเวลาให้มันช้าขึ้นให้มันเร็วขึ้น แต่ยังไงวันนี้เนี่ยนักศึกษาคนไหนที่มีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมมาเตรียมคอมไว้ก่อนสำหรับทดลอง simulate อยู่ที่บ้านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ